คือมึงไม่มีแบบว่าปรับเสียงเลยอ่ะก็คือมีแค่แบบว่าเป็นใบ้กับหูแตกอ่ะ มันไม่มีระหว่างกลางเลยเหรอน้อง ไอเชี่ย instagram แม่งแพลตฟอร์มกี่พันล้านกี่หมื่นล้านวะ ปรับเสียงไม่ได้เหรอ
เห็นด้วยกับบ๊อบซูลูครับ
เฮ้ยโอ้โหใช่เหรอครับเห็นด้วยกับบ๊อบซูลูเหรอบ๊อบซูลูโดมาว่าอะไรตะกี้ บ๊อบซูลูบอกว่าแฮชแท็กเอ้า อะไรวะเนี่ยเขาแค่ใส่แฮชแท็กน้อง25เดี๋ยวนะ แล้วมันเปิดเสียงแบบ Windows 10 ไม่ได้แล้วเหรอ มันเปิด Volume Mixer มันเปิด Volume Mixer ที่ขวาล่างแบบ Windows 10 ไม่ได้แล้วเหรอเปิดไงอะได้เปิดยังไงอะครับ ผมไม่ได้อยากให้แบบว่ามันเปิด Setting ขึ้นมาขนาดเนี้ย ปกติมันจะมีให้เลือก เนี่ย Open Volume Mixer มันขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยปกติมันจะขึ้นแค่ขวาล่างอะ เนี่ยผมคลิกขวาแล้วผมก็เลือก Open Volume Mixer แล้วนะแต่มันขึ้นมาเป็นหน้าเนี้ย ผมต้องปรับยังไงอะ มันเปลี่ยนอะไรวะเนี่ยโอ้โห Windows 11 แม่งห่วยกว่า Windows 10 อีกอะ ได้แบบนี้อย่าเรื่องมากดิเอาก็แบบเก่ามันสะดวกกว่าน้องแบบนี้มันก็ไม่ใช่ว่าปรับไม่ได้แต่แบบเก่ามันสะดวกกว่า Win บวก G Win บวก G คืออะไรน้องเฮ้ยไม่ชินมากกว่า ไม่ คือ มันไม่ใช่เรื่องของความชินไม่ชินมันเป็นเรื่องของความแบบว่าสะดวกกับการเซตหรือเปล่า ก็คือ Windows 10 อ่ะมันเปิดหน้านี้ก็ได้หรือมันเปิดเป็นแบบมินิด้านขวาล่างก็ได้แต่ไอแบบเนี้ยมันเปิดเป็นมินิด้านขวาล่างไม่ได้มันไม่เกี่ยวกับไม่ชินหรือเปล่าลองโหลด Ear Trumpet ดูไหม ใช้ไม่เป็นบอกไม่สะดวกไว้ก่อนโอ้โหน้องก็ผมเป็น user ถ้า user บอกว่าไม่สะดวกอ่ะคนออกแบบมันก็ต้องรับฟังหรือเปล่าวะ เฮ้ยคลิกขวา ที่ลำโพงที่ taskbar แล้วเลือก Volume Mixer คลิกขวาลำโพงที่ taskbar เลือก Volume Mixer นี่ไงมาเปิดมาหน้านี้ไงฮะเอ้าแล้วทำไมเสียงของ Chrome มันหายไปด้วยอ่ะอันนี้เป็นที่ user หรืออันนี้เป็นปัญหาที่ไหนเนี่ยอ่ะ ผมเปิด Chrome อยู่เนี่ยแล้วตะกี้ ตอนผมเปิด Volume Mixer ก็มี Chrome นะแต่อันนี้ไม่มี Chrome นี่ไงมันอยู่ในนี้ โอ้โหมันต้องมานั่งกดตรงนี้ก่อนแล้ว Chrome ก็ไม่มีอยู่ดีนี่คืออะไร มันต้องคลิกซ้ายเป็นตรงนี้ขึ้นมา เราต้องมากดตรงนี้เราต้องเลื่อนลงไป ก่อนหน้านี้คุณคลิกขวาแล้วคุณกดคลิกซ้าย2คลิกจบอันนี้คือกดคลิกซ้าย1 2เลื่อน3แล้วโครมไม่มีด้วยแล้วพอผมจะไปกดโครมขึ้นมาไอ้ด้านขวาล่างตรงนี้มันหายด้วยเนี่ยสมมุติว่าผม ไม่อยากให้ไอ้ด้านขวาล่างตรงนี้มันหายแต่ผมกดโครมปุ๊บแม่งหายไปเลยอันนี้ user มีปัญหาหรือว่า Windows ออกแบบมาไม่ดี เนี่ย user มีปัญหาหรือโคมออกแบบไม่ดี หรือว่าช่อง chat มีปัญหากับสมอง skill issue เหรอ แล้วสรุปโคมไปไหนเนี่ย สรุปเสียงโคมไปไหนทำไมมันเป็น OBS Browser Page อันนี้คือโปรแกรม OBS และไอ OBS Browser Page คืออะไร ผมว่าไม่ได้เปิดเว็บเพจของ OBS ไว้ด้วยซ้ำ และเสียงแม่งก็หูแตกเหมือนเดิม อ้าว โคมกลับมาแล้ว อันนี้สรุปเป็นที่ผมหรือเป็นที่ Windows
สวัสดีครับผมศาสตร์ย่านาเดล่าซีโอไมโครซอฟท์ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆที่ออกแบบ Windows 11 มาแบบนี้
โห ผมบอกให้ ใครที่คิดว่าเป็นที่ผมอะต้องไปเช็คสมองอะ